สวัสดีครับผมพบกับจงวิธีคนป่าพรุควนเคร็งนะครับ วันนี้ก็ไปดูไส้ปับดักปลากันแล้วนะครับผมส่งคนบ่าวนัดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้ปลากี่ตัวนะครับผม
กลับมากับผมเอวตุกปีนะครับครั้งนี้ต้องเอวละ
<laughs>
ไปเล่กันไว้เอวไม่วันนี้
เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม
ไป
มัน ครับ นี่ลูกเล็กที่ได้ปลานะครับ ก็ได้เป็นปลาดุกนะครับผม ลูกตีห้าได้หนึ่งตัวนะครับ ได้ไหม
ได้
โอ้
จอนใจ
จนใจตัวนะ
จอนใจครับ ลูกปลาจับ
โอ้ปลาจับ
อุ้ยปลาเนอะ ปลาจอนใจนี่ก็อยากเหมือนกันแต่บ้านผม
ปลานี่จังเตี้ยมั้ย ต้นหมากได้ปลาจนใจปลาหมอ
ได้ช่องตัวนะ
ได้จ้องตัวเลย
ไม่เจ็บปลาจับไม่ปลาหม้อ
ปลาหมอ ปลาหมอ
นึกว่าปลาจับ เบนเบน ลูกหม้อตัวเล็ก
มัน
สามตัวเลยนะเพื่อนนานวันนี้ ดูมาหาลูก ปากมันเลี่ยมยังกว่าจอนใจนี่
มัน
ไหลเหมือน หูเลื่อมมัน
ลายเหมื อนงูไอ้ตัวลั่นเลย
ไหลห้ามเอาใส่ตุ้งก่อนไอ้ลุดเลยแรงมันมัก
ในตามตัวเลย
ได้ปลาหม้อ
นี่
อ๋อปลาหม้อลุดซะเดียว
อกเลยเลย
ว่าแล้วปลาหม้อหายไปไหน นี่ สองตัวสามตัวเดียวนะ เรามีลุ้น
ไม่ละเงียบจัง
นี่ เงียบแป๊ะ ไม่มั่นเลย
ก็ได้มาที่ห้าตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันโต๊ะนะครับ พุ่มยกกันได้
เดี๋ยวผมยกเรือปลาลุดเลย <laughs> ไหนอ่ะ
เอ้า
อะไรเรือ
ไหนอ่ะไม่มี
ดินอยู่เด็กเดียวนี่
เอ็นสวัสดินอยู่ เดี๋ยวต้องเล่ใส่เอกนะครับ ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับปลาจนใจ
ผมยก
มานัดยก ได้จนใจ
ได้แต่ปลาจอนใจ
<laughs> วันนี้ปลาไม่ค่อยได้นะครับ ไม่รู้ ปลาโลฟุ้นอยู่ครับหรือ
มาเป็นผมมาปลาไม่ได้
<laughs>
มีดูในลูกนี้
เดี๋ยวมาดูลูกนี้กันนะครับผม มีไหมไม่รู้ ไม่มี เล็ก <laughs> แสดงว่าลูกปลากาบวนเล็กเดียว
ไม่ได้ เห็นบวนนะนึกว่าได้
มัน แสดงว่าปลาโลฟุ้นเลยนะครับปลาไม่ค่อยได้ ไม่นึกไว้ได้ตัวนะ
ปลาจอนนะวะ นอนได้ลั่งเลยนะ
มัน
เรื่องอยู่
จนเจย
จอนใจละ
มัน
วันนี้โดนกับจอนใจ
ใจได้นะครับตัวนี้ เพิ่งก้าวนะว่าไม่ก่อยโลกที นี่ลุงตายเกือบเปิดไป ตายเกือบลุดไปเลย
ตัวใหญ่เลยตัวนี้ นี่ก็น่าตัวดักไม่กว่าโดนนะ ก็พอได้กินแล้วนี่
ว่าตัวเองก่อน
หูเลื่อมหูเลื่อม
เริ่ม
<laughs> หูเลื่อมนะครับ
ได้เพิ่มหนึ่งตัวแล้วนะครับผม ก็ดูใส่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปเล่ปลากันนะครับผมว่าได้กี่ตัว
คนนานเยอะเลยวันนี้
<laughs>
<laughs> ไปดูกัน
ไป
แต่การนี้ครับพอ
ก็ดูใส่เสร็จแล้วนะครับผม
นี่ก็พอได้เอาไปกินนะ
มัน บดได้กินเลยนะครับตอนนี้ไม่มาก หน่อยว่าหลบก้นนะครับหลบนี่ หน่อย <laughs> ปลาน่าจะหลบพ้นผมว่า วันนี้ป้าบานัดมาเลเซ่นะครับก็ได้ไม่มากนะครับแต่ว่าพอได้กินแล้วนะครับผม
ป้านเรียนตอนนี้
พอได้กินแล้วตอนนี้ครับ
ก็วันนี้บ่าวเจ้าป่าผมมาดูไส้นะ แต่ตอนนี้นะครับปลา ก็ควักกด <coughs> ก็ควักกดไลค์กดติดตามจองกล้องบ่าวเจ้าด้วยนะครับจองวีตี้อะไร
วิธีคุณปลาปลูกวนกลิ้งครับ
ก็ควักกดติดตามมันด้วยนะครับได้มาตามคลิปกันเรื่อยๆแล้วนะถ้าทุกคนได้ดูนะครับ ดูกันเยอะๆนะ วันนี้ได้ปลาแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ